สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีกองนะเจ๊
สวัสดีค่ะ
กลับจากขายของนะเพื่อนๆ ก็เห็นน้าบอกว่าน้าเขาจะถอนมันวันนี้เนาะ ก็เลย ตัวที่ถ่ายไว้เนาะเพื่อนๆ ก็อัปโหลดไปมัน <laughs> ก็ว่าอยู่แนวนอนอยู่นะแต่ว่าโหลดไปทำไมมันอยู่ในแนวตั้งไม่รู้เนาะเพื่อน ก็ไม่แก้นะเอาใหม่เลยเนาะเพื่อนเนาะ
ไปยังไงนี่
จะค่อยไปถ่ายเอาใหม่เพราะว่าน้าเขากำลังถอนอยู่เนาะเพื่อนเนาะ
ทางตัน
ให้ดูทะเบียนนะเพื่อนๆดูลูกค้า
กรุงเทพ
กรุงเทพนะเมื่อกี้เข้ามาเมื่อกี้ก็อะไรนะสระแก้วกับระยองเนาะข้างหน้าไม่ได้ถ่ายนะซอยหน้าเข้านะ
แค่กับอะไร
แกยังไม่ได้ถ่ายได้ไม่ได้ถอนไอ้นั่นเนาะพวงเพชรนะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็น81เนาะ72เนี่ยตรงนี้แปลงหน่อยเดียว นึกว่าของคนอื่นนะของแกนะเพื่อนๆนะ ต้นใหญ่เหมือนกัน นึกว่าของหลานเจ้านี้ ตรงนี้คอยดูมาดูไอ้72ปกติเรานะ81อ่ะมันใหญ่ไหมเนาะเพื่อนนะ โอ้ดูเพื่อนๆดู72ดูแกยกโชว์แล้วนะ <laughs> นะยังไม่ถึงนะ
ใช่ละคนงาน
เป็นงานตัวเห็นกล้องเขายกโซ่นะ โอ้เป็นงานอยู่ช่วยกันทำมาหากิน อันนี้72นะเพื่อนนะ72ดู ตรงนี้ที่ต่ำมากนะดู
ทำแบบที่เป็น
นึกว่าแกถอนพวงเพชรเนาะเห็นต้นนี้พอดี อันนี้72ปกติเราธรรมดานะเพื่อนนะ
เขาแดงก็จะลงมา
เปิดเบิ่ง เปิด ดูความดก
ลวกแล้ว
อือหือ
เจ้าโยนดีๆแน่มันข่อยหักเมื่อละ
เขายายจริงเขายายจริงยายจริงนะเพื่อนนะ
หักได้โยนไปยังเลย
เดี๋ยว มันต้องเอา นี่เอาขวดน้ำมาเทียบเนี่ย มันจังสีหูระดับมัน นี่ขวดลิตรนะเพื่อนนะ อ่ะถือโชว์ถือโชว์เจ๊ ถือโชว์เนี่ย
โอ้ยถือโชว์อีก
เบิ่งจากหัวนั่น
ทั้งยาวทั้ง
ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ อู้
แน่นอนของเขาใหญ่จริงป้าไอ้
เพิ่งถือแป้ง
ความใหญ่มันทำมันให้เนาะ แล้วยายเต้นไม่ได้ไปเฮ็ดงานหรอบ่ ไม่ได้ไปเฮ็ด
โอ้ยสำขา
เฮ็ดมองเคยเห็นไหม
ใหญ่แห้ง
มาก็ไผ
จะได้มันถึงเนาะ
ผู้เดียว
พ่วงเพชรนะบ้ามึงถอนมามันก็หัวใหญ่อยู่แต่มันเป็นหัวสัตว์
หัวใหญ่อยู่
มัน
ติดหลายหัว ที่หัว สามต้น
มันยังอ่อนอยู่
แต่ว่านี่สิบ่ใส่อันนี้นะสิใส่ขี้หมู
เบิดเบิ่งเพื่อนเพื่อนเบิ่ง
โอ้จะมา
ขายเอาตัวไหนคุณสาว
เขาไปขายแล้ว งานนั่น
นั่นนะ
เออไม่แต่รุ่นพี่
นี่นะรถหนึ่งเปิดเพื่อนๆดู รถอย่างรถไถ โอ้ยดูเพื่อนๆเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ย แค่เนี้ย <laughs> ได้รถหนึ่งโอ้ย 1 2 3 4 5 6 7 7ล่อง เครื่องงานหอดบ่เครื่องงาน ใส่หยังแน่
ปุ๋ยขี้หมู
เดี๋ยวสัมผัสขี้หมูบ่ขี้หมูซื้อมาแต่ไสเฮ้ย ผู้ถามก็ถามเป็นเลยใส่ขี้หมูบ่ขี้หมูซื้อมาแต่ไสวะ
ขี้หมูอัดเม็ดเด้
อ๋อมาแต่ไสเป็นสูแน่
เจ๊ขันเอามา
แม่นบ่เป็นน้ำขี้หมูบ่น้อ เบิ่งของแม่เพิ่นก็
แล้วก็ไปขายตรง
ดิจริงๆอ่ะ นี่เพื่อนนะ
เพื่อน
อันนี้ถามเจ้าของสวนจริงๆเลยนะเพื่อนนะขี้หมูเนาะขี้หมูเจ๊ขันว่ะ
ขี้หมูเจ๊ขันกับใส่ปุ๋ย เคมีแน่ กับผสมกันกับซ้ำนั่นเด้
ครับที่นี่บัดนี้เอาอันนั้นเด้อ
กระไถ
เอา โต้ที่ข่อยใส่ย่างมาใส่ เพราะว่ามันดีแล้วนะไอ้ดินมัน ดินมันดีแล้วเปลี่ยนเอาโต้ข่อยใส่ย่าง
ว่าหันจบ
ว่า
อย่าลืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับพี่น้องเพื่อนๆ
ใครเห็นเรื่องอยู่
คุณต้องอาศัยสิ่งนั้นด้วย ถ้าคุณไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่
ก็จะมาได้เท่านี้ใช่ไหม
แต่อันนั้นบอก
เขาอยู่ ใส่เขามันแตก
ข้าวเดียวมัน
ทางน้ำเนเด้อ
พ่วงเพชรบ่ข่อยยาวดอกไอ้พ่วงเพชรนั่นมันบ่ข่อยยาววันไหนดอกแต่มันดกแม่นบ่ ดกคือหวยบง
มาจับไป
ดกคืออีเหลืองน้อย
ตัวนี้บ่เป็น
แต่ว่ามันเป็น2-3สั้น
ไปบ่รอด
หน้าขาวมันก็งามอยู่ดอก
งาม
งามอยู่หัวน้อย
แต่ว่า
ต้องมันให้
ต้องมันให้
ให้
อายุ
มันหนัก
บ่ฮอด
อายุหนัก
มัน
อ๋อต้อง
มันเบาเอาลงหน้าโอ้มันเบาลงให้
ไอ้
มันก็งาม
ใส่ให้คือ
งามอยู่
อันนี้ทิมเบิดเลยนะหรือว่าจะ
งาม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 
มีคือให้ เขาม่วนมาตัดเอาไปปลูกหมองหลังเฮือนด้วย
ตัวชมพู่น่ะ ตัวมีดึงแดงๆน่ะมันเสียน้ำหนักต่างกัน
น้ำหนักมันต่างกัน
บอกจริงๆมันบ่แม่นขี้หมูซื่อๆดอกเขาผสมมาแต่เฮากับ ไผสิเขาสิบอกว่าเฮาเบิดหยัง <laughs> แต่ว่าเรารู้แต่ว่าใช้ดีไหมใช้ดีแค่นั้นแหละแล้วก็ ต่อเขาเนาะคอยหาปีแล้วเนาะ
เขาบ่หูเฮาหูแต่ว่าเขาใส่
ไผสิดื้อท่อยายขมวน มันน่าอยู่ไก่ศาลาตัวใดดีเอาเบิดคอยบอกแต่ก่อนเรายังบ่เอาตามเลย
ใส่เขามันก็งามอยู่
เขียนแล้วเอาไปให้ได้นั่นเล่าจังอันนี้
ใส่
พ่อได้ใส่วันนี้เห็นบ่ไอ้ โอ้ยขามเพิ่นถอน3 บาทมันได้แล้วข่อยไปเหยียบจังสี่ดิน เหนียวก็สร้างมันสิเหยียบไปมันสิคืออิหยัง
ไม่เห็นบ่แม่
เหมือนดินขี้เถ้านะสาวดินเฮาเผาถ่านนะมันสิปรุปรุจังซั่นดึงมือก็ได้
ไม่เห็นบ่แม่ไก่ เพิ่นว่า
ของยายไก่
เพิ่นใส่เข่าบ่เห็นบ่
ลาก 30 แต่ว่าดกแน่ง
เขาใส่อันนั้นยิบซ้ำใส่ไอ้นั่นไอ้ให้ฟูดินหยังอยู่
โอ้เขาผสม
ครับมันบ่แม่นขี้หมูล้วนเป็นโดโลไมต์เป็นยิบซ้ำเป็นอันนี้แล้วครับใช่ใช่
หลายๆอย่าง เข้าใจแล้ว
ปรุงสำเร็จแล้ว
มันเขาปรุงมันบ่แม่นขี้หมูอันนั้นผง
ปรุงแล้ว มันไม่ใช่ขี้หมูล้วน
พวกหยังก็สร้างที่
แม่น
ให้แต่มัน
ว่าขี้หมูบ่
<laughs> กันนั่นแหละข้อยก็บอกว่าขี้หมูแล้วนะไผสิฮู้ว่าเขาใส่หยังเขาก็บ่ได้บอกเฮาเบิดเนาะ
ไม่ใช่บางคนก็บอกว่ามันแพงไงถ้าว่าขี้หมูซื่อๆมันสิบ่ราคานี่ไง
เออก็ว่าคือใหม่ๆว่าแพงอะขี้ไก่
ขี้หมูล้วนน่ะ แต่อันนี้ขี้หมูเขาผสมแล้วมันก็เลยแพง
ขี้หมู
ขี้หมูล้วน
สนะเขาสิว่าใส่ย่างอีกสูตรหนึ่งใส่
อันนี้
เอาหมากสูตร
ปรุง
ใส่อาหมากตัวสูตรใดตัว
หนึ่งใส่เอา อันนี้อีกตัวหนึ่ง
โตอยู่อีกอันหนึ่ง
อันนี้ไหม
ตัวรองพื้นตัวหนึ่ง
ฮะ
อีกตัวหนึ่ง
นี่อยู่บ่ใส่เอาหมาก
ก็มันขี้ไก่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 เจ้าเคยปลูกพริกแม่นบ่
เอามากยังไงแต่มันมี
ขี้ไก่มันสิงามใบแม่นบ่ต้นใหญ่งามใบ
ไม่ใช่นี่พวกหัวพวกเอา
แต่ขี้หม
มาก
ผลผลิต
ูมันสิหมากสิดอกแม่นบ่เออขี้งัวก็คือเอาใหญ่ตัวหลังแม่นบ่ตัวนี้ก็คือ
โอ้ เข้าใจ
ขี้งัวขี้ม้าเออตัวนี้ก็คือการเฮา รองพื้นเขาก็เน้นขี้ไก่เน้นขี้หมูตัวหน้าแม่นบ่เออบัดยาม
ใช้มีดมี
ฮะ
เอาหัวเขาก็เน้นตัวหลังสินะผสม
สามนี่ตัวนี้
ใช้มีด
เขาก็มาตามประชากรของเขาแหละเนาะ
สิเอาขี้
ใส่ไปเอาลงมาแบบนี้
<laughs> สิเอาขี้ตัวใดหลายกว่าตัวใดสินะ
มีดที่ใช้พ่อใหญ่
เขาก็
ยังไม่ได้ดูพวงเพชรนะเพื่อนๆเดี๋ยวพา ไปลอยถอนพวงเพชรก่อนมืออื่นนี่
ก็อยากเบิ่งคือกัน
แม่เจมา
มา
โอ้บ่ท่านเห็นบ่
บ่แล้ว
โอ้มีท่านผู้ชมอยากดูพวงเพชรเหมือนกันนะเพื่อนนะ
ชุดมันข่อยแล้ว
ถอนมัน ถอนมันบ่
เออ
โอ้พนักงานมาใกล้เลยพนักงานเจ้าเขาก็ถอนมันเขาอยู่บ้านโคกเอง
บ่แล้วมันข่อยเองเด้อ
ก็อันนั้น
นี่ตัวนี้มันบ่ค่อย
บ่แล้ว
บ่มันห่มทั้งนี้
บ่ห่มบ่ห่มก็บ่
ไอ้พ่อใหญ่
มันยืด
ตัวนี้มันน่ะ พูดพวกเพชรอยู่ใน
ใส่เอาใส่พ่อใหญ่ถอนใส่
โอ้ไปเบิ่งมันมันสับกัน
พูดหนึ่งมาเด้อมาเด้อ
นี่พวกเพชร